กราบทักทายพี่น้องป้องปายเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้หลังจากที่ว่าเลิกโรงเรียนพี่น้อง สาวครู พามาเบิ่งสวนผักสวนผักที่อัน ผู้เพิ่นสอนนำกันนี่แหละปลูกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักกาด ผักกาดขาวนะพี่น้องหรือว่ากาดห่อที่บ้านเฮาเอิ้นค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าฝั่งอื่นเอิ้นแนวใดเนาะแต่บ้านสาวครูเอิ้นผักกาดห่อผักกาดขาว อันนี้ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้แม่นว่าให้น้อยได้ความจริงหั้นเพิ่นตัดไปแล้วหลายเทื่อ ป๊าดะ แต่หัวใหญ่ๆ สาวครูมาซื้อผักนำเพิ่น ได้นอกจากมีผักกาดห่อแล้วพี่น้อง เป็นไร่แล้วก็ ก็ยังมี กะหล่ำหัวหรือว่ากะหล่ำปี นี่เจ้าของสวนมีทุกอย่าง
เมืองไทยเอิ้นผักซู
ผักสู้ติ ฝั่งไทยเอิ้นผักสู้ติอันนี้เขาเอิ้นกะหล่ำปีได้
เออบ่แม่นผักเซ่ผักเซ่ผักเซ่เอิ้นผักซู
เออปักเซเอิ้นผักสู้คืออยู่
เออผักซูผักเซ่
แต่ แต่แต่ฝั่งไทยน่าจะเอิ้นกะหล่ำปีนะเนี่ย
เออกะหล่ำปีบ้านเฮาน่ะเอิ้นกะหล่ำปีนี่แต่ว่าไทยเอิ้นผักซูจ้ะ
บ้านเฮาเอิ้นกะหล่ำหัว
กะหล่ำหัวกะหล่ำปี
อ้าพี่น้อง
ที่พอเขาเอิ้นว่าปีปี ปีที่ยัง
อ่าเพิ่นเลี้ยงหมูพร้อมอันนั้นแม่น แม่นเรือนเพิ่น นี่ มีงัวมีควายพร้อมได้พี่น้องเอ้ยอันนั้นงัวงัวที่ว่าอันช่วงนี้ ฤดูนี้แม่นได้ปล่อย ผู้ใดสิปลูกผักก็แม่น ปลูกเอาแบบนี้ล้อมรั้วเอาเว้าง่ายๆกะ อืม
เด้ตัดมากินแน่
อ้าตัวพี่น้องค่ะคือดีนอกจากหน้าเพิ่นแล้วก็ยังมีหน้าผู้อื่นพร้อม อ่ะตัดจักเทื่อได้ก่อนอันนี้ฮะ ผักกะหล่ำหัวหากะตัดมื้อวานนี่บ่ อ่าหากะตัดมื้อนี้เพิ่นว่า
ตัดมื้อเช้านี่แหละเราเอาไปขายอยู่นี่นะ
อู้ยายใบผักหั่นนะยาย นี่นี่กะหล่ำหัวแล้วหากะตัดเช้านี่ฮะยัง บ่ทันละอันนั้นซะ งัวเพียงงัวบ่มีประตูเดี๋ยวนี้ อืม
หมูหน่อยสามตัวหนึ่ง
อู้ยยายเอาเอาเมื่อยแน่นี่ฮะ ใส่กระตารถนะ
เนี่ยส่งอะไรใหญ่ๆนี่ดอกส่งหัวอาหารข่อย
ฮะตัวพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ฮะที่เพิ่นตัดแล้วเบิ่งแน่แถวนี้เราตัดเบิดเลยยายที่ว่านั่นน่ะฮะ เหลือแต่หัวน้อยมันหัวใหญ่เราตัดแล้ว อ่าตัวพี่น้อง อันนี้ฮะ มื้อนี้ เบี้ยผักก็จะแม่นบานเป็นเนาะเบี้ยผักอ่ะ เฮ้ย พี่น้อง อันนั้นของผู้หนึ่งอีก ปลาตัวเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยาย ผักอันนี้ก็บ่ได้เว้าใบใบอันนี้ฮะ หอมปวบพี่น้องมาตัว นี่ มาเบิ่ง ออกมาเบิ่งสวนเพิ่นก็เป็นตาสะอ่อนไปซากูพาเลาะ อันนี้ยังบ่ทันละห่อคักอันนี้เพิ่นคือสิบงน้ำหลังเนี่ย อ่าจ้ะ งามแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย สะอ่อนตอนมันใหญ่เลยอะ แต่เพื่อสิได้ส่ำนี้ก็บ่ธรรมดาแหล้ว อืม อืม อ่าจ้ะ อันนี้กำลังใหญ่อันนี้กำลังดอก พูนทางนั้นเพิ่นก็ตัดทางน่ะ อ่าตัวพี่น้อง แต่ฟังนี่หั่น เพิ่นหาก็สิบงฟัง บงอีกเทื่อหนึ่ง นี่ มาเบิ่ง อ่าจ้ะ บ่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง สวน สวนนี่ก็สไตล์แบบ เพิ่นน่ะปลูกเป็นครอบครัวแล้วก็เพิ่นก็จ้างมานำแหน่ มื้อนี้เลิกโรงเรียนไวแหน่มื้อนี้ สาวกูก็พากันมา เก็บผัก สวนเพิ่น อ่าตัวยาย หอมปอบเราก็ มันเป็นมันเป็นกกใหญ่ๆอะนะ อ่าจ้ะ
เปื่อยเนาะมันเน่าเนาะ
พี่น้อง อันนี้ ผักที อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าผักทีเพิ่น เพิ่นนั่งเกาะ มันมันขึ้นหนามันมันบานเลยนะ นี่ยายมาตัดแน่นี่
ตัดให้แน่มี ตัดให้แล้ว
ความดูมันความดูมันหาวหัน เราตัดให้เฮาเลยอ่ะอันดี
ตัดแม่กับหัวไอ้ข่อยนะ ตัดเลย
จะมาหัวใดไปตัดเอา แล้วบ่หัวหัวเท่าใดก็ หัวสิบห้าสองหัวสามสิบ แล้วก็อันนี้อันนี้คือรางวัลพิเศษอันนี้ของคนมาหน้านี่ฮะเพิ่นอยากได้ตัดเอาเองเพิ่นว่าตัวนี้นี่
ตัวนี้แม่นเอาเองตัวนี้
ตัวนี้เอาเองเนาะโอ้ยสาวคู่นี่เป็นได้สาวคู่ก็เอาหลายถุงแต่
กินร่วมกันมื้ออื่นนี่
เพื่อข่อยเนาะ
มาคืบเลยโฉ
เอาไปหลายๆร่วม
อันนี้ก็โลเจ็ดพันกีบพี่น้อง
โปรโมทคนมาเลยให้เขาไปซื้อโลดไผอยากซื้อ
อันนี้โลเจ็ดพันกีบคือกันนี่
กระทอนี่
ให้เราตัดให้มี
เอ้าจะหมักหัวได้จังกะ ฮะ
บอกให้เลือกตัดเอาเองเพิ่นว่า ตัดบ่เป็นทางนั้นไว้นี่บ่คือเจ้าของสวนได้เนาะ
มักหัวได้ก็เอาหรอวะ
นี่ของสาวกูอันนี้ได้ ได้สองหัว
หัวหัวใหญ่
สองหัวนี่สามสิบพันกับประมาณห้าสิบบาทพี่น้องเอ้ยสองหัวบ่ใหญ่ๆเลย นี่ นี่เห็นบ่โอ
มันพันแหนไปได้ได้พักนี่
้ บ่ทันอันนี้
ของหากับปลาน้ำ
บ่ทันอันนี้ปานใดเพิ่นว่าหากับปลาน้ำสองมื้อปกติปลาเป็นทิศพุ่นบ่
แม่นที่ไหนมันแหนนเขาที่บอกว่านักอะไรจะโลไปนี่
นี่เจ้าของสวน อืม
บงหางมันแห้งทั่วเป
นี่ บัด
จะบงทีมันก็โจกขึ้นซื้อ
แม่นเอ้ามาเบิ่งมันคือมันคือทีแท้บ่าใบจน
อะไรว่าโลละเจ็ดเดี๋ยวคุณแนว
อืม เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากขอบใจหลายๆ
กระท่อบ่ โอ้ไปตัดตัวนั้น เพราะว่าตัวนี้
นี่พี่น้องโอ้ยภาพบรรยากาศค่ะกะลิ เถียงนา ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผักกาดห่อนะโอ้ยหัวเดียวมันก็โลปลายเลยนางเป็นโลผู้ นี่พี่น้อง ลาไปก่อนแหละอีหลีแบบนี้โอ้ยงัวควายพี่น้อง สาคูก็จอดรถไว้ทางนอก